ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ค่ะ พร้อมหรือยังคะ ไปเช็คดวงรายสัปดาห์ไปพร้อมกันเลย ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ดวงรายสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์แห่งความชัดเจน หลายอย่างที่คลุมเครือจะเริ่มเห็นทิศทาง คนที่รอคำตอบเรื่องของการงาน หรือความรัก มีเกณฑ์ได้สัญญาณบางอย่างเข้ามาค่ะ แต่ต้องใช้สติและความใจเย็น เพราะอารมณ์จะขึ้นง่ายกว่าปกติ พลังโดยรวมคือโอกาส แต่ต้องคว้าเอาไว้เองนะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ ดวงรายสัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมด้านการงาน มีงานเร่ง งานแก้ไข งานที่ต้องรับผิดชอบแทนคนอื่น ต้องใช้ความละเอียดและสมาธิอย่างสูงนะคะ ระวังพลาดเพราะความรีบของตัวเองค่ะ ด้านการเงินนะคะ มีรายจ่ายเกี่ยวกับของใช้ส่วนตัว ค่าเดินทาง หรือของที่จำเป็น ด้านความรัก คนโสดมีคนแอบสนใจ แต่ยังไม่กล้าเข้าหาคุณ คนมีคู่ระวังคำพูดประชดประชันค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ ให้ระวังในเรื่องของอาการปวดหัว เครียดสะสม นอนดึก เลขนำโชคของคุณคือเลข2 เลข 6 คำแนะนำนะคะ วันนี้อย่ารีบตอบอะไรทันที โดยเฉพาะเรื่องของการงาน หรือเรื่องที่ต้องตัดสินใจสำคัญ ให้เว้นระยะ 5-10 นาที ทบทวนก่อนเสมอ ถ้ามีใครพูดกระทบใจ อย่าตอบด้วยอารมณ์ เพราะจะบานปลายง่ายมาก ควรโฟกัสด้านงานของตัวเอง ให้เสร็จเป็นชิ้นๆ อย่าทำหลายอย่างพร้อมกัน จะช่วยลดความผิดพลาดได้มากนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ เดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันอังคารในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ดวงรายสัปดาห์ ภาพรวม ด้านการงาน มีโอกาสได้แสดงความสามารถ ผู้ใหญ่เริ่มเห็นผลงานคุณมากขึ้นนะคะ การเงิน เงินหมุนดีมีโอกาสได้เงินจากงานเสริม หรือค่าคอม ด้านความรัก คนโสดมีคนอายุมากกว่ามาสนใจคุณค่ะ คนที่มีคู่บรรยากาศเริ่มดีขึ้นนะคะ ด้านสุขภาพให้ระวังอาการปวดไหล่ ปวดหลังจากการใช้งานหนัก เลขนำโชคคือ 1 9 คำแนะนำนะคะ วันนี้เหมาะกับการกล้าเสนอไอเดีย อยากเก็บความคิดดีๆไว้กับตัวเอง ถ้ามีโอกาสพูดต่อหน้าผู้ใหญ่หรือหัวหน้างาน ให้พูดอย่างมั่นใจและตรงประเด็น ด้านการเงินควรวางแผนใช้จ่ายทันทีที่ได้เงินเข้ามา อย่าใช้ตามอารมณ์อำเภอใจ เพราะเงินจะออกเร็วเหมือนตอนที่เข้ามานะคะ จบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร เดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันพุธในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันพุธภาพรวมในสัปดาห์นี้นะคะด้านการงานมีเรื่องให้คิดเยอะอาจมีข่าวที่ทำให้คุณลังเลใจก็ได้นะคะด้านของการเงินให้ระวังการใช้จ่ายเงินตามอารมณ์โดยเฉพาะการซื้อของออนไลน์นะคะส่วนด้านของความรักอาจจะมีคนเก่าทักมาหาคุณก็ได้ค่ะ คนมีคู่ให้ระวังเรื่องหึงหวงเล็กๆนะคะด้านสุขภาพมีอาการท้องอืดระบบย่อยไม่ดีค่ะเลขนำโชคคือเลข3เลข5คำแนะนำนะคะอย่าตัดสินใจเรื่องสำคัญวันนี้โดยลำพังถ้าเป็นเรื่องของงานหรือเงินควรปรึกษาคนที่ไว้ใจได้ก่อนส่วนเรื่องความรักถ้าคนเก่าทักมาอย่ารีบเปิดใจทันทีให้ดูการกระทำมากกว่าคำพูดวันนี้ควรพักผ่อนให้พอและหลีกเลี่ยงอาหารมันหรือเผ็ดจัดนะคะจบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันพฤหัสในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะภาพรวมสัปดาห์นี้ด้านการงานมีข่าวดีหรือมีโอกาสใหม่เข้ามาหาคุณค่ะด้านการเงินนะคะมีรายรับพิเศษหรือได้เงินที่รอคอยมานานนะคะด้านของความรักคนโสดเสน่ห์แรงคนมีคู่มีช่วงเวลาหวานซึ่งกันและกันค่ะให้สุขภาพนะคะแข็งแรงดีเลขนำโชคคือเลข4เลข8คำแนะนำนะคะถ้าวันนี้ มีโอกาสเข้ามาอย่าปฏิเสธเพราะความกลัวลองเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆโดยเฉพาะเรื่องของงานและการเงินถ้าต้องเซ็นเอกสารหรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของคุณค่ะความรักควรใช้เวลาใส่ใจคนตรงหน้าให้มากขึ้นกว่านี้นะคะจบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสเดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันศุกร์ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ รายสัปดาห์นี้นะคะด้านการงานให้ระวังคำพูดในที่ทำงานมีคนเข้าใจผิดง่ายนะคะด้านการเงินอย่าให้ใครยืมเงินนะคะด้านความรักมีเรื่องงอนเพราะความหึงด้านสุขภาพพักผ่อนให้พอ อ่อนเพลียมากนะคะช่วงนี้เลขนำโชคเลข0เลข7คำแนะนำวันนี้อย่าพูดอะไรประชดประชันแม้จะพูดเล่นเพราะคนฟังอาจคิดจริงจังหากมีเรื่องขัดแย้งให้เลือกเงียบก่อนแล้วค่อยคุยตอนอารมณ์เย็นการเงินไม่ควรใจอ่อนกับใครง่ายๆและควรนอนให้ครบ 6-8 ชั่วโมงนะคะจบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันเสาร์ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ภาพรวมของสัปดาห์นี้ ด้านการงานเหมาะกับการวางแผนระยะยาว เคลียร์งานที่ค้างนะคะ ด้านการเงินมีเกณฑ์ได้เงินจากงานเสริม ความรัก คนโสด เริ่มมีคนคุยจริงจัง คนมีคู่มีเวลาร่วมกันมากขึ้นค่ะ สุขภาพให้ระวังอุบัติเหตุเล็กน้อย เลขนำโชคของคุณคือเลข 6 เลข 9 คำแนะนำวันนี้ควรจับลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องทำ วางแผนเป้าหมายระยะยาว เช่น เรื่องเงินหรือการงาน ด้านความรักควรใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบมีคุณภาพ ไม่ใช่แค่คุยผ่านๆ ระวังความรีบเร่งเวลาขับรถหรือเวลาเดินทางนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ เดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันในอาทิตย์ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ดวงรายสัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมด้านการงาน งานครีเอทีฟ งานคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างเด่นค่ะ ด้านการเงินนะคะ ใช้เงินกับความสุขส่วนตัว ด้านความรัก คนโสด มีคนแอบชอบอยู่ไกลๆ คนมีคู่บรรยากาศเริ่มดีขึ้นนะคะ สุขภาพให้ระวังเรื่องของหวาน น้ำหนักขึ้น เลขนำโชคของคุณคือเลข 1 เลข 5 คำแนะนำนะคะ วันนี้ควรพักผ่อนให้ทั้งร่างกายและจิตใจ ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ เช่นฟังเพลง ดูหนัง หรือทำงานอดิเรก การเงินควรตั้งงบก่อนใช้จ่าย ความรักอย่าคิดแทนอีกฝ่ายมากเกินไป ถ้ามีอะไรสงสัยควรถามกันตรงๆ จะช่วยลดความเข้าใจผิดได้มากขึ้น จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงรายสัปดาห์นี้ค่ะคำทำนายเป็นเพียงแนวทางนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดคือการตัดสินใจของตัวเราเองค่ะ อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระนะคะ จิตใจจะได้สงบค่ะ แล้วมาพบกับมิลินได้ใหม่ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้ และ ขอบคุณที่กดติดตามให้กับมิลินนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ